ตอนนี้ YouTube เขามีเครื่องมือที่ช่วยให้เราตัดคลิปจาก YouTube เนี่ยนะครับเอามาทำเป็นคลิปสั้นได้ง่ายๆ ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับตัดแล้วก็เอามาลงใน TikTok ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ให้เราเข้าไปที่ YouTube ของเรานะครับแล้วก็เลือกคลิปขึ้นมาสักหนึ่งคลิป ตัวอย่างเช่นผมจะเลือกคลิปนี้นะครับ เสร็จแล้วดูตรงเมนูตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าคลิปนะครับ คลิปที่เป็นรูปกรรไกรนะครับ ให้เรากดนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแถบสีฟ้าอยู่นะครับ ก็ให้เราเลื่อนนะครับ ให้เราเลื่อนดูตรงจุดที่เราจะตัดวิดีโอนั่นเองนะครับ เมื่อเราเลือกส่วนที่เราพอใจแล้วนะครับ ก็ตั้งชื่อตรงนี้นะครับคำว่า add description นะครับ เราก็ตั้งชื่อก่อนนะครับ พอตั้งชื่อเสร็จปุ๊บนะครับ ให้กดคำว่าแชร์คลิปนะครับ หลังจากที่เรากดแชร์คลิปนะครับ คลิปเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงแถบคำว่า Short นะครับ ก็ให้เราเลือกวิดีโอที่เราเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกคำว่าแชร์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดคำว่า copy link นะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า YouTube to MP4 นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเลือกขึ้นมา 1 เว็บได้เลยนะครับ เราจะแปลงไฟล์ YouTube ให้เป็นไฟล์ MP4 นั่นเองนะครับ ให้เราวางลิงก์ YouTube Short ที่เราได้ Copy มาเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วกด Start นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราเลือกขนาดไฟล์นะครับ ผมจะเลือกเป็น 720p นะครับ เสร็จแล้วก็กด Convert แล้วก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาไฟล์นี้นะครับไปอัพที่ TikTok นั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้วิดีโอสั้นจาก YouTube นะครับ เอาไปลงที่ TikTok แล้วก็ Facebook Reel IG Reel Line Boom นะครับ เราก็จะสร้างรายได้นะครับ ทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ